สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณครู
ดีมาก
คือ วันนี้ก็ จะมาแจกโจทย์ เอาละครับแต่ว่าก่อนจะแจกโจทย์เมื่อกี้เราได้ดู สาร <laughs> รักจากบอมเบย์กันทุกคนแล้วใช่ไหม อ่ะ ตอนนี้ครูเชื่อว่าบอมเบย์กำลังดูพวกเราอยู่ เดี๋ยวเราจะให้ ทุกคนนะครับได้พูดกับบอมเบย์ว่าอยากจะพูดอะไรกับเขาบ้างทีละคนเลย โอเค เราจะ เรียงไปตามนี้เลยแล้วกัน สมมุติว่าบอมเบย์ยืนดูอยู่ตรงหลังกลอง มีอะไรอยากจะบอกเขาหลังจากที่ฟังในสิ่งที่เขา
พูดไปเมื่อกี้
บอกเรา เชิญซันนี่
ครับยืนตรงนี้เลยใช่ไหม
ยืนตรงกลางเลยแต่ข้างบน
<coughs> ก็บอมเบย์ วันแรกที่เราเจอนายเนี่ย ก็เป็นความรู้สึกที่ ประหลาดเพราะว่า นายเป็นคนที่ มีเสียงสูงมาก เสียงสูงถึงขนาดแบบว่าร้องเพลงผู้หญิงได้ตอนแรกเราก็แปลกใจแล้วเราก็คิดว่า มันคงเป็นประโยชน์ถ้าเราได้แบบว่าใช้เวลาอยู่ด้วยกันสักพักตอนแรกเราก็ไม่รู้ว่านายจะแบบว่าได้เข้ามา เราจะได้เข้ามาด้วยกันอะไรอย่างนี้ไหมแต่สุดท้ายวันหนึ่งมันก็ได้เข้ามาด้วยกันแล้วก็ เราก็ผูกพันกัน ดีใจที่นายแบบว่า ชอบไอ้ท่าแบบนี้เพราะว่าสำหรับเราเนี่ย มันเป็นการสร้างพลังจริงๆและไม่รู้ว่าคนอื่นคิดยังไงเราไม่เคยสนแต่ว่า พอแบบนายให้ความสำคัญกับท่าตรงเนี้ย มันทำให้เรารู้ว่าแบบว่า นายให้ความสำคัญกับเราเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็อยากจะบอกว่า ไม่ว่า นายจะออกไปหรือพวกเราที่เหลือ จะออกไปยังไง หรือไม่ออก หรือจะอยู่เป็น5คนสุดท้าย นายจะเป็นความทรงจำทุกๆวันของพวกเราทุกวันที่เราตื่นขึ้นเราจะนึกถึงนายตอนที่นายเล่นเปียโนเทียบคีย์ให้แล้วก็ มันจะเป็นความทรงจำที่ดีนายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเรา
เจอกันครั้งแรก เห็นพี่บอมเบย์ร้องเพลงแล้วแบบว่า สุดยอดอะ เสียงพี่บอมเบย์นี่แบบว่า ฝรั่งหรือเปล่าอะไรสำเนียงก็แบบมันใช่อะพี่ ตั้งแต่อยู่ด้วยกันมาพี่บอมเบย์แบบ เวลาเอิร์ธเครียดอะไรเงี้ยพี่บอมเบย์ก็จะให้กำลังใจ จะแบบอยู่ข้างๆจะแบบคอยปลอบไม่ว่าจะเรื่องอะไร แล้วก็ชอบแบบคุยกับพี่บอมเบย์นะเพราะแบบเราก็มีอะไรหลายๆอย่างที่แบบมันคล้ายๆกัน แล้วแบบ พี่บอมเบย์เสียงแบบเสียงเจ๋งมากแล้วแบบ ก็เป็นแรงบันดาลใจที่แบบอยากแบบเสียงสูงแบบพี่บอมเบย์ก็แบบ ก็ขอบคุณที่แบบคอยแนะนำอะไรต่างๆจะแบบ จะซ้อมจะแบบทำให้เต็มที่ ก็ ถึงพี่บอมเบย์จะออกไปแล้วก็คิดถึงพี่บอมเบย์นะก็คิดถึงทุกอย่างที่แบบเคยทำด้วยกัน แล้วก็ ขอบคุณทุกอย่างที่ แนะนำที่แบบคุยกันที่แบบ พี่บอมเบย์เป็นพี่ที่แบบว่า เข้าใจกันมากๆครับ ก็ขอบคุณหวังว่าเราจะได้เจอกันนะครับขอบคุณครับ
ถึงบอมเบย์นะครับก็ ขอบคุณบอมเบย์ที่ทำให้เราได้เห็น ทำให้เราได้รู้ตัวเองด้วยว่าเราควรจะทำอะไรบ้างแล้วก็ ทำให้เรามีสติอีกครั้งหนึ่งในสำหรับวันนี้ที่ส่งสารมา แล้วก็บอมเบย์เรามาด้วยกันตั้งแต่เชียงใหม่แล้ว แล้วก็เห็นความสามารถของบอมเบย์หลายๆอย่างที่ ขนาดตัวเราเองอ่ะขนาดตัวของ ก้องเองของพี่เองยังรู้สึก ยังต้องมีอะไรต้องฝึกฝนอีกเยอะแล้วก็เห็นแบบอย่างหลายอย่างในของบอมเบย์เหมือนกันว่า เราจะอยู่นิ่งแค่นี้ไม่ได้เงี้ยทุกครั้งเวลาที่เราคุยกันก็จะเจอกับเรื่องใหม่ๆที่แบบตื่นเต้นอะไรเงี้ย สำหรับ ถึงแม้บอมเบย์จะออกไปแล้วแต่ว่าความฝันของเราก็ยังไม่หมดแค่นี้ก็อย่างที่บอมเบย์บอกว่าถ้าจบซีซั่นแล้วเราคงมีโอกาสได้ร้องเพลงด้วยกัน พี่ก้องก็อยากจะร้องเพลงกับบอมเบย์เหมือนกันแล้วก็ทุกคนก็อยากจะเจอบอมเบย์อีกหวังว่าจบซีซั่นนี้เราคงได้พบกันแล้วก็ คงได้ร้องเพลงด้วยกันนะ ขอบคุณครับ
บอมเบย์ก็จากสารตะกี้ทำให้เรา คิดถึงนายแล้วก็ร้องไห้กันไปเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นขอเปลี่ยนโหมด เราจะคุยกันแบบปกติ เหมือนเรายังอยู่ด้วยกันตลอดเวลาก็แกอย่างที่ฉันสารภาพไปกับแกว่าถามไปกับแกตรงๆว่าตอนแรกเคยสงสัยว่าแกเป็นเกย์หรือเปล่าวะแต่ทีนี้ก็ ไม่ใช่เพราะแฟนแกน่ารักมาก <laughs> แล้วก็ ที่เราอยู่ด้วยกันในบ้านฉันก็คิดถึงตลอดนะเวลาที่เฮ้ยบอมเบย์เราวอร์มเสียงกันแล้วฉันก็ชื่นชมตัวแกมาตลอดว่าแกเป็นผู้ชายที่ perfect มาก เรียนเก่งพูดจาดีมีน้ำใจคือเป็นผู้ชายที่ ผู้หญิงหลายคนคง ชอบในตัวแกและแกก็เป็นคนที่ร้องเพลงได้ดีมากๆฉันก็คิดถึงแกแหละแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่า พวกเราจะไม่ทำตามฝันเราจะทำอย่างที่แกบอกทุกอย่างและเชื่อว่ายังไงเวลาเราหมดซีซั่นนี้ยังไงเราต้องได้ร่วมงานกันอยู่แล้วแน่นอนแก แล้วเจอกัน
ครับพี่บอมเบย์นะครับก็ อยากบอกว่าไบร์ทก็คิดถึงพี่บอมเบย์มากนะครับอ๋อ คือแบบพี่บอมเบย์เป็นคนที่แบบเก่งมากทั้งแบบภาษาอังกฤษทั้งแบบโอ้โหแบบเน้นเสียงที่มันสูงอะไรอย่างนี้ก็ ตอนที่ผ่านมา week ที่2ก็ได้เพลงโจทย์เพลงสากลมาพี่เขาก็ช่วยแปลเนื้อให้ช่วยคิดคำพูดช่วยอะไรให้ก็อยากจะขอบคุณพี่บอมเบย์มากครับ ก็ ที่บอกว่าที่เราได้เพลงที่ฉันรู้แบบ เหมือนกันที่พี่บอกว่าผมร้องเพราะกว่าพี่มันไม่จริงเลยครับ พี่ร้องเพราะกว่าผมมากผม <laughs> พี่ก็โอ้พี่ก็ชมผมแบบเวอร์ไป <laughs> ก็เดี๋ยวออกจบซีซั่นก็เดี๋ยวได้เจอกันก็เดี๋ยวไปเที่ยวกับพี่ครับขอบคุณครับ
ไปเที่ยวกับพี่
Featuring กัน
โอ้ย
เอ้า
เออพี่บอมเบย์ครับผมก็คิดถึงพี่นะครับ แล้วก็อยากจะบอกว่าพี่เป็นคนที่เก่งมากร้องเพลงก็สูง แล้วก็ขอบคุณ
ล็อกอีกก็สูง
ที่แบบ คอยเล่นเปียโนให้เทียบเมโลดี้ให้อะไรต่างๆช่วยแปลภาษาอังกฤษ ทำให้ผมแบบ ร้องได้ดีขึ้นแล้วก็แต่จะบอกพี่ไม่อยู่นี่ผมไม่มีใครแซวเลยอะ อยู่บ้านนี่แต่ว่าแบบ เหมือนเราก็ชอบเล่นกันนอกในห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ย
เล่นอะไรกันในห้องน้ำ
แล้วก็พี่ออกไปข้างนอกก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับแล้วก็อย่าหักโหมมากนะเดี๋ยวเหนื่อย ครับขอบคุณครับ
อยากผมมากนะเดี๋ยว
เดี๋ยวสุดท้าย
เดี๋ยวไหน
ค่ะก็พี่บอมเบย์คะก็คิดถึงพี่บอมเบย์นะคะ ก็จะบอกว่าชอบเสียงพี่บอมเบย์ตอนที่ขึ้นเสียงสูงมากๆเลยว่าเพลงบางเพลงที่หนูคิดว่าคนอื่นจะร้องไม่ถึงแต่พี่บอมเบย์ร้องแล้วสะใจมากเลย แล้วก็ ขอบคุณ <laughs> ขอบคุณที่แปลเนื้อภาษาอังกฤษให้หนูทั้งเพลงเลยนะคะ แล้วก็ สนุกเหมือนกันตอนคลาส acting ที่เราได้ออกมาเล่นด้วยกัน ก็ยังไงก็รักษาสุขภาพดีๆนะคะ พี่บอมเบย์ยังไงเราต้องได้เจอกันอีกแน่นอนขอบคุณค่ะ
คุณดัด ก็เจอพี่บอมเบย์ครั้งแรกที่อักษราตอนที่ร้องเพลงด้วยกัน Price Tag นะพี่บอมเบย์ร้องได้แบบเจ๋งมากเสียงสูงแบบ สุดยอดอะค่ะแบบพออยู่ในบ้านใช่ไหมคะมองเป็นโนทีไรก็แบบคิดถึงพี่บอมเบย์ทุกทีเลยอะแบบเพราะพี่บอมเบย์จะช่วยแคทแบบ เทียบคีย์ให้อาจเป็น backing track ให้เวลาแคทจะซ้อมอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็พี่บอมเบย์เจ๋งมากเก่งภาษาอังกฤษร้องเพลงดี นิสัยดีมีน้ำใจแบบเป็นเพื่อนที่แบบ perfect มาก ยังไงก็ ไม่ต้องห่วงค่ะออกไปแล้วยังไงเราก็รักกันเหมือนเดิม แล้วก็สู้ๆนะคะ ยังไงก็ต้องได้เจอกันได้ร่วมงานกันอีก ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับเวลาที่ผ่านมาที่ช่วยแคทขอบคุณมากค่ะ
ค่ะพี่บอมเบย์เนี่ยก็คิดถึงพี่บอมเบย์นะคะ ถึงแม้ว่าเราจะ ได้คุยกันน้อยแต่เราก็ได้ ก็ได้คุยกันอยู่ แล้วก็ขอขอบคุณพี่บอมเบย์ที่แบบช่วยเทียบคีย์ตั้งแต่ตอนอยู่บ้านเล็กที่เราได้เพลงจดเพลงกันและกันนะคะ พี่บอมเบย์ก็ช่วยแบบว่ามาเล่นให้ในซ้อม แล้วก็เพลง You Belong With Me ก็ช่วยแปลเนื้อให้นะคะ แล้วก็เพลงของวงมาอีกอยู่ในบ้านเล็กก็มาช่วยเล่นเปียโนให้ซ้อมอีกไงก็ต้องขอบคุณด้วย พี่บอมเบย์เป็นคนที่เก่งมากจะเป็นเรื่องร้องเรื่องเต้นนะคะ แล้วก็ acting อะไรเงี้ยภาษาอะไรก็แบบเป๊ะหมด ยังไงก็ขอให้พี่บอมเบย์ดูแลสุขภาพร่างกายด้วยละกันเดี๋ยวออกจากบ้านไปเราเจอกันนะคะ บ๊ายบาย
ก็สวัสดีบอมเบย์ก็ ตอนที่อยู่บ้านเล็กอ่ะเราก็ไม่ค่อยได้คุยกันเนาะแต่ว่าเราก็รู้สึกแบบประทับใจบอมเบย์ในหลาย ๆ เรื่องอย่างเช่นแบบอย่างเพลง Forget You อย่างเงี้ยก็เป็นเพลงที่เราชอบมากแล้วแบบบอมเบย์ก็ร้องได้แบบโดนมาก เรารู้สึกว่าแบบบอมเบย์เป็นคนที่แบบร้องเพลงเก่ง แล้วก็มีความสามารถหลายอย่าง แล้วก็อย่างที่บอมเบย์บอกเราก็ยังชอบคำว่าเออของบอมเบย์อยู่นะก็ยังไงตอนนี้ไม่ได้ฟังแต่ว่าเดี๋ยวต่อไปก็คงมีโอกาสได้ฟังอย่าลืมพูดให้ฟังอีกนะ บ๊ายบาย
ก็พี่บอมเบย์ เราจะบอกว่า ขอบคุณมากๆตั้งแต่ วีคที่มีเพลงแรกเลยที่เคได้เพลงมาพี่บอมเบย์ก็คอยช่วยเล่น เปียโนแล้วก็ คอยแปลเนื้อต่างๆให้จน เราได้เป็น12คนด้วยกัน ก็พี่บอมเบย์ก็ นั่งฟังแล้วก็เล่นเพลงเคได้ทั้งเพลงแล้วก็ช่วยเทียบคีย์หาคีย์ก็อยากจะบอกว่า ขอบคุณมาก เคก็คิดถึงพี่บอมเบย์เหมือนกันเรานอนข้างกันตั้งแต่บ้านเล็กจนถึงบ้านใหญ่ก็ ไงก็ จบซีซั่นแล้วเจอกันหวังว่าเราคงจะได้มีโอกาสร้องเพลงด้วยกันแล้วก็ ดูแลสุขภาพดีๆสู้ต่อไปยังไงพวกเราทั้ง11คนก็ ยังคิดถึงพี่บอมเบย์เหมือนเดิม สู้ๆนะ
ขอบคุณหมวกและขอบคุณบอร์ดสีเหลืองด้วยนะบอมเบย์วันนี้พวกเราเล่นกันเต็มที่มากจริงใช่แล้วอ่ะ
ใช่ใช่แล้ว
ขอบคุณมากนะคะ
มาเป่าให้ใหม่เลย
คุณรักมีอะไรจะพูดถึงบอมเบย์ไหม
อ่ะครับก็ <coughs> สำหรับบอมเบย์กับครูก็คงได้เจอกันมา ปีนี้คงไม่ใช่ครั้งแรกนะครับ ก็เป็นคนหนึ่งที่ครูจำได้แหละว่ามาออดิชั่นแต่ว่าในปีก่อนๆมาความพร้อมของบอมเบย์เนี่ย รวมไปถึงทักษะความสามารถอะไรเนี่ยมันยังไม่ลงตัวเท่ากับปีนี้ ก็เหมือนว่าปีนี้มันเป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับบอมเบย์แล้วเพราะบอมเบย์ก็ สามารถโชว์ศักยภาพและความสามารถให้ครูยอมรับได้ เพราะฉะนั้นเสน่ห์มันก็จะเริ่มมามากขึ้น ถึงแม้ว่าบอมเบย์จะเป็นคนแรกที่ต้องออกไป ใน AF9 แต่ ครูก็ยังเชื่อว่าบอมเบย์ก็ยังสามารถที่จะเรียนรู้พัฒนา แล้วก็เพิ่มความสามารถให้กับตัวเองได้ และ ถ้าถึงตรงนั้นเนี่ย หนทางสำหรับวงการนี้สำหรับบอมเบย์มันยังอีกยาวไกล นะครับ ครูก็จะรอติดตามดูผลงานของบอมเบย์ต่อไป บอมเบย์เป็นคนที่ฉลาดแล้วก็มีรสนิยมดี แล้วก็มีน้ำใจช่วยเหลือเพื่อน เพราะฉะนั้นคุณสมบัติต่างๆ เหล่านี้ผมเชื่อว่ามันจะส่งให้บอมเบย์เนี่ย สามารถไปตามฝันของตัวเองต่อได้ แม้ว่าจะไม่ได้เรียนอยู่ไปจนครบ แต่ยังไงบอมเบย์ก็คือ 12 คนของ AF9 ครับ
คุณรักก็พูดไปหมดแล้ว
เชิญครับ อ้าว
บอมเบย์เพราะว่าจริงๆสิ่งที่คุณรักพูดไปหลายๆอย่างทุกคนเห็นแล้วก็รู้เป็นคนที่มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่บอมเบย์แทบจะไม่ได้ร้องเพลงของตัวเองเลยไม่ได้รับโจทย์เพราะบอมเบย์มัวจะต้องไปเทียบคีย์ให้คนอื่น
ดูแลเพื่อนดูแลน้อง
ดูแลเพื่อนหรือแม้กระทั่งในยามวันพักผ่อนวันว่างบอมเบย์ก็ไม่ได้ว่างที่จะร้องเพลงของตัวเองเพราะบอมเบย์ก็ต้องมาเล่นเปียโนให้เพื่อนร้องเพลงในเพลงที่เพื่อนๆอยากจะร้องกันบอมเบย์เป็นคนที่มีน้ำใจดี อย่างที่บอกครูรักก็บอกว่ามีรสนิยมดีด้วยฉลาดในการคิด create ต่างๆแล้วก็ พี่เลือกบอมเบย์เข้ามา เลือกเข้ามาอยู่ในทีมของตัวเองด้วยเพราะว่าเห็นว่าบอมเบย์มีของ ใครๆอาจจะบอกว่าบอมเบย์ดูเงียบๆนิ่งๆเฉยๆแต่ไม่พี่รู้ในความเงียบๆนิ่งๆเฉยๆของบอมเบย์มันมีอะไรยุกยิกยุกยิกยุกยิกซ่อนอยู่รอวันที่มันจะแบบว่าเหมือนไข่แล้วมันก็ค่อยแตกออกมาเพื่อจะเป็นลูกไก่สีเหลืองเนี่ยบอมเบย์ก็เป็นอย่างนั้นแหละ แล้วก็ พี่ก็วันเสาร์พี่ก็พยายามที่สุดที่จะช่วยให้บอมเบย์ได้เข้ามาอยู่กับเพื่อนๆในกลุ่มของเราเอง ก็พยายามจนสำเร็จแล้วแต่ก็เสียดายที่ในที่สุดบอมเบย์ก็จะต้อง ไปก่อนเป็นคนแรกใน week ซึ่งช็อก cinema พอสมควรกับเมื่อวานแต่ว่าเอาเถอะ ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าใครฝีมือดีใครฝีมือไม่ดีแต่มันขึ้นอยู่กับช่วงจังหวะ และก็คะแนนโหวตเพราะฉะนั้นพี่เชื่อแน่ว่าบอมเบย์จะต้องเป็นศิลปินที่ดีต่อไปด้วยคุณสมบัติต่างๆที่บอมเบย์มีแล้วก็หวังว่าบอมเบย์จะต้องมีความสุขกับการทำงานทำเพลงทำสิ่งที่บอมเบย์รักต่อไปและพี่เชื่อว่าความรักของบอมเบย์ที่มีต่อเพื่อนๆอีก11คนที่เหลืออยู่ในบ้านหลังเนี้ยคงจะช่วยทำให้เขามีกำลังใจที่จะ สู้ต่อไป แล้วก็เราค่อยไปเจอกันที่ข้างนอกอีกครั้งแล้วกันนะครับบอมเบย์ เอาละ
อยากได้โจทย์เป็นเพลงอะไรกันครับ
ไหนบอกสิอยากได้อะไร ลูกทุ่งจริงหรือ
ไม่ออกเดาไม่กล้าเดา
ถามว่าอยากได้ถามว่าอยากได้เพลงอะไรไม่ได้ให้ทายว่าจะได้อะไร
เพลงที่เขียนในเพลงที่เสียงไม่สูงว่าเราอยากร้องเพลงอะไรเพลงแรกเนี้ยครับ
อ๋อเป็นเพลงที่ตัวเองแบบว่ามีความชอบมีความถนัดแล้วก็คุ้นเคยอยู่แล้ว
ครับ
จัดให้ไหมอย่างนี้ ก็ได้นะ
ก็พอได้อยู่ครูรักแต่อยากให้เด็กๆลองฟังดูไหมว่าเพลงที่ว่านั่นน่ะมันใช่เพลงที่เขาเลือกหรือเปล่า
เพราะว่า อย่างน้อยๆเนี่ยผมเชื่อว่าโจทย์เพลงของสัปดาห์นี้ ทุกคนน่ะจะต้องรู้จักเป็นอย่างดีเลยล่ะ มันจะเป็นโจทย์อะไรเดี๋ยวเราจะย้ายไปที่ห้องเปียโน ป่ะ
โอ้ยอะไรอ่ะเขียนอะไรวะ
เพลงตัวนี้เขียน
อ้าว ปรับเลยทำของเสียหาย
ลงบัญชีไว้ครับ
ทำของเสียหาย
ขอบคุณครับ
เราอย่าลืม
ลืมแล้วอ่ะ
สิว